สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หยกมาพร้อมกับ 6 ล้อสุดพิเศษคันนี้กันค่ะทุกท่าน เป็นของทีมงานเรืออวนดำสมบูรณ์ทรัพย์ 5 ของคุณไต่ปิ๊กบางสะพานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้ใจให้อู่วันชัยการช่างของเราดูแลค่ะ น้องคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกราฟิกจัดเต็มค่ะ จะสวยงามขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เริ่มจากหัวรถเลยค่ะ แต่งเต็มด้วยชุดโครเมียม ตั้งแต่กระจังหน้ารถโครเมียมค่ะ แก้มโครเมียม คานใต้ปัดน้ำฝนโครเมียม กาบประตูโครเมียม ตัวต่อกาบประตูโครเมียม หัวรถนะคะแลบลายกราฟิกแบบจัดเต็ม มาพร้อมกับกันชนโครเมียม พร้อมยื่นย้ำกันชนค่ะ และติดตะแกรงไฟหน้า ป้องกันเศษหินเศษดินมากระเด็นใส่ไฟรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสเปคกระบะคันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ ต่อเพื่อนำไปบรรทุกปลาค่ะ บรรทุกอาหารทะเลค่ะ เป็นกระบะสแตนเลสเต็มใบค่ะ น้องคันนี้นะคะ มาพร้อมกับลายกราฟิกแบบจัดเต็มทั้งหัวรถและกระบะเลยค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งคันนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่กันมอเตอร์ไซค์สแตนเลสแบบเหลี่ยมค่ะ รองรับกฎหมายขนส่งในปัจจุบัน ถังน้ำมันกุสแตนเลสลายเกล็ดปลา พร้อมลังเครื่องมือสแตนเลสค่ะ ล้อชุบโครเมียม และใส่ฝาครอบล้อสแตนเลสแบบโชว์น็อตล้อค่ะ เดี๋ยวหยกพาทุกท่านไปชมภายในกระบะคันนี้กันบ้างค่ะ ภายในกระบะคันนี้นะคะ จะเป็นพื้นลอนค่ะทุกท่าน พร้อมติดตั้งวาล์วน้ำทิ้งนะคะ ข้างกระบะซ้ายขวาค่ะ ไปชมด้านท้ายกันบ้างค่ะทุกท่าน ด้านท้ายนะคะ ก็จะจัดเต็มด้วยลายกราฟิกแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับรางรถไฟสแตนเลสนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับกระบะค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะทุกท่าน ด้านท้ายนะคะ ยังมีสะท้อนแสงดวงใหญ่นะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับรถคันนี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สีสวยพอจะถูกใจท่านไหนกันบ้างไหมคะสำหรับคันถัดไปนะคะ จะเป็น 12 ล้อจีก้างาน handmade ทั้งคันเลยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องพี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุก หรือ Facebook Fanpage อู่วันชัยการช่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หยกต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ